สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวการทำเว็บนะครับ
ไปดูกันเลย ก่อนจะเริ่มงาน เล่นเกมคลายเครียดก่อน
โอเคพอยิ่งเล่นยิ่งเครียดไปทำกันเลย
Artlist.io.
ก่อนจะเริ่มทำเรามาสตาร์ท XAMPP กันเลยครับ ขั้นตอนที่ 2 เรามาสร้างโฟลเดอร์กันเลย ทุกคน
Music licensing reimagined.
หลังจากสร้างโฟลเดอร์แล้ว เราก็ไปค้นคำว่า localhost กันเลยใน Google ไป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 
Artlist.io. Music licensing reimagined.
มาสู่ขั้นตอนการสร้าง Database
หลังจากนั้นก็ล็อกอินเข้าไปเลย เรามาสร้าง
Artlist.io.
โปรไฟล์กัน ไปเลยไปเลยทำไมมันช้า มันติดติดขัดขัด
Music licensing reimagined. Artlist.io.
มาถึงแล้วขั้นตอนการสร้างรหัสผ่าน
Music licensing reimagined.
Artlist.io.
เข้าเว็บเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนี้เราก็สร้างเว็บของเราเอง ผมไม่ได้สอนนะ แต่ผมมารีวิว
Music licensing reimagined.
เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จกันเลย ไป
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้ว
Artlist.io.
เราไปชมเว็บของเรากันเลย
ไปเลยไปเลย นี่คือหน้าตาเว็บของเรา เดี๋ยวมันติดแบบมันช้าเดี๋ยว
Music licensing reimagined.
นั่นแหละ เข้าแล้ว อุ้ยก็สวยอยู่